วันนี้พริกผักมาใหม่ๆสดมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปซื้อผักมานะคะ มาดูกันว่าได้อะไรมาบ้าง โอเคค่ะ มาดูกันเลยว่าในสองถุงนี้มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้คือพริกเม็ดค่ะ มันได้มาแค่หนึ่งแพ็คนะคะ เขาเอ่อผักไทยเนี่ยเขากำหนดแค่คนละหนึ่งแพ็ค เพราะว่าคนที่มาที่หลังเนี่ยจะได้ได้ซื้อของ ตอนนี้ก็เหลือแค่สองแพ็คสุดท้ายค่ะ วันนี้เราก็ได้มา เย้ ต่อไป นี่เลย มะเขือพวง มะระค่ะ สวยไหมวันนี้ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ วันนี้มาเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าก็ได้แค่คนละหนึ่งแพ็ค นี่อะไรเอ่ย โหระพาค่ะ ได้มาเหมือนกัน โหระพาเนี่ยก็ถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดนะคะ สามารถเอาไปใส่ช่องฟิตไว้ได้ แล้วก็ครั้งหน้าก็เอามาใช้ เอามาผัดก็หอมเหมือนเดิมค่ะ กะเพราค่ะ กำหนึ่งก็จะแค่นี้นะคะ ยี่สิบห้าโคนเนี่ย กำเท่ากับ สามบาทห้าบาทบ้านเราเนี่ย แล้วก็อันนี้เลย แต่ไม่มีรากวันนี้ เสียดายมาก ไม่มีรากผักชีนะคะ แล้วก็นี้มาเยอะมากวันนี้ หัวไชเท้า สิ่งที่ขาดไม่ได้ของบ้านเราคือ แทนแทนแทน นี่เลยค่ะ ขิงนะคะ ราคาจะอยู่ที่กิโลละสี่สิบโครนนะคะ เมื่อก่อน พอช่วงโควิดขึ้นมาเป็นกิโลละหนึ่งร้อยโครน หนึ่งร้อยโครนก็คือกิโลละสามร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกนะคะเนี่ย เริ่มมีหน่อขึ้นมานิดนึง นี่เลยของสำคัญประจำบ้าน เอาใส่น้ำร้อนนะคะ กระชายพูดไปยังเอ่ย กระชาย ส่วนอันนี้ไม่ใช่ของไทย ของที่มีทั่วไป มะเขือเทศค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำพริกหนุ่มกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้มะเขือ มะเขือยาว มะเขือม่วง ก็จะเอามายำค่ะ ต่อไปเป็น กระเทียมค่ะ กุ้งค่ะ กุ้งที่นี่จะเป็นแช่ฟรีซมานะคะ แช่ฟรีซมา วันนี้มีเบอร์เดียว ก็เลยเอาแบบนี้มาก่อน เดี๋ยวก็จะเอามาสับอีกทีหนึ่ง เอากุ้งสับกับหมูสับใส่รวมกัน แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะทำอะไร ลองมาติดตามดูนะคะ โอเค ครบแล้ว ค่ะ แล้วก็นี่คือทั้งหมดที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ พรุ่งนี้มาดูกันว่าทำน้ำพริกหนุ่ม ทานกับผักอะไรได้บ้าง แล้วกลับมาดูกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ